เจ็ดแปดลงมา สามสี่ห้าหกเจ็ดห้า ห้าหกเจ็ดแปดอะไร สวัสดีครับ โอ้ใส่เสื้อเย็นสบายแน่ๆเลยห้าหกเจ็ดแปดเอาละสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้า สองห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอายกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอวมาเอวมาสองสามไปไปไปค่ะเอาสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเอาสองค่ะ สี่ห้าหกเจ็ดห้าสองไป สามสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นมา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดลง สี่ห้าหกเจ็ดแปดไปนะมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเร็ว โอ้ถ้าใส่บาร์มาถอดแล้วเนี่ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเร็ว หก สามแล้ว เฮ้ยทำไมวันนี้มันอบร้อนแบบบอกไม่ถูกห้าแล้ว หก เจ็ดอะไรมา หก